สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ พบกับครูเยาอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูเยาก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่อง หนึ่งสัปดาห์มีอยู่ เจ็ด วันนะคะ เด็กๆเคยได้ยินไหมคะลูกนะคะ วันนี้เราจะได้ท่องกันนะคะหนึ่งสัปดาห์มีอยู่ เจ็ด วันเด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
วันอาทิตย์สนุกสุดฤทธิ์ภาษาอังกฤษเรียกว่า Sunday วันจันทร์วันจันทร์ Monday Monday ฮาเฮวันจันทร์ Tuesday คือวันอังคาร เบิกบานเบิกบานหัวใจ Wednesday คือวันพุธใช่ไหม คำตอบคือใช่ วันพุธ Wednesday วันพฤหัสบดี พวกเรามีเพื่อนดีๆ Thursday วันศุกร์สนุกฮาเฮ Friday oh yeah Saturday ก็คือวันเสาร์ ไม่เหงาเรามาเล่นกัน เจ็ดวันเจ็ดวัน seven day seven day รวมกันเป็นหนึ่งสัปดาห์
Let's revise them together.
Sunday,
วันอาทิตย์
Monday,
วันจันทร์
Tuesday,
วันอังคาร
Wednesday,
วันพุธ
Thursday,
วันพฤหัสบดี
Friday.
วันศุกร์
Saturday.
วันเสาร์
See you next time.